เอาไว้ก่อนแล้วกันพ่อไม่มีเงินหรอกพ่อจะกินเหล้าไปเลยไป
ค่ะ
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้าลูกทำอะไรอยู่อะลูก
วาดรูปอยู่ค่ะพ่อ
ยิ้มเอาเหล้าให้พ่อหน่อยสิลูกยิ้มเอาเหล้าให้พ่อหน่อย
ค่ะ
ขอบใจมากลูก
ค่ะ
กลับมาแล้วจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีจ้าลูก
วันนี้ทำไมกลับมาไวจัง
วันนี้ทำงานเสร็จไวน่ะเจ้านายเลยให้กลับมาก่อน
เออเออ
เอาน้ำแข็งหมดหนูยิ้มไปซื้อน้ำแข็งให้พ่อหน่อยเลย
ค่ะ
อ๋อเงินเดี๋ยวเร็วนะลูก
ค่ะ
พี่ เรื่องเล่าน่ะ ให้มันเบาๆหน่อยเถอะ
โอ้โหไม่ได้กินประจำซะหน่อยกินนิดเดียวเอง
เออ แล้วแต่ละกัน พูดก็ไม่เคยฟังกันหรอก
ได้แล้วค่ะพ่อ
ขอบใจมากลูก
ค่ะ
หนูยิ้มเอาเหล้าให้พ่อหน่อยลูก
ค่ะ
ยิ้มลูก เย็นนี้กินข้าวอะไรดีคะ
ข้าวไข่ดาวค่ะแม่
จ้า
พ่อคะ ถ้าสิ้นเดือนเนี้ยพ่อไม่จ่ายค่าเทอม หนูจะไม่มีสิทธิ์สอบค่ะพ่อ
เอาไว้ก่อนแล้วกันพ่อไม่มีเงินหรอกพ่อจะกินเหล้าไปเลยไป
ค่ะ แม่คะ พ่อไปไหนเหรอคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก ไป เดี๋ยวเราไปทำข้าวไข่ดาวกินกันดีกว่าเนาะ
ค่ะแม่
จ้า
ยิ้มทำอะไรอยู่อะลูก
กำลังระบายสีอยู่ค่ะพ่อ
พ่อมีเงินให้หนูจ่ายค่าเทอมแล้วนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อขอบใจหนูมากนะที่ทำให้พ่อคิดได้
พ่อของหนูเก่งที่สุดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปจ่ายค่าเทอมกันนะลูก
ค่ะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลย
พ่อก็รักหนูจ้า ต่อไปอ่ะพ่อจะเลิกเหล้าและตั้งใจทำงานหนูจะได้มีเงินเรียนสูงๆนะ
ค่ะพ่อ
ไหนแม่ดูหน่อยสิ โอ้รูปหัวใจของหนูน่ารักจังเลย
กำลังระบาย
ค่ะ